สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ เพียจุ่มๆ อยู่บ้านแม่ บ่ต้องเบิ่งหน้าข่อยก็ได้เนาะ ฟังเสียงพากย์ก็ได้ เสียงอีสานเวลาเก็บเห็ดค่ะ นี่ เห็นบ่จ้า อันนี้เฮาก็เก็บไว้หลังเทิงก่อนเนาะ เอาไว้ปาดเด้อจ้ะ เอาไว้ปาดตรงหงวยมันก่อน หงวยมันสิง่ายแล้วก็เด้อจ้ะ อุ้ย เบิ่งดอกเห็ด สะออนนำข่อยบ่ อยู่โซนฝั่งอเมริกาเนี่ย เห็ดไอ้ขอนสนเนี่ย เพิ่นสิรสชาติคล้ายๆ เห็ดปวกของทางฝั่งยุโรปแหละ แต่ว่าของเห็ดปวกของอเมริกาบ่มีเด้อจ้ะ เพราะว่าข่อยยังบ่เห็น แต่ว่ารสชาติก็คือกันเด้อ เก็บอ่อนๆ แบบนี้จะงาม บ่ต้อง มันบ่เหนียวนะจ๊ะ มันบ่เหนียว มันกรอบ มันหวาน ข่อยก็วางนี่ก่อน หลายเด้อ ก่อหนึ่งเนี่ย อันนี้ลูกแอ้เพิ่นก็หลาย ลูกแอ้เพิ่นก็หลาย ทำเมนูได้ทุกเมนูเลยเด้อ อันเนี้ย เพราะว่าถ้าตุ่มๆ แบบนี้ได้ทุกเมนู เบิ่งเพียเกิดอยู่ในเหง้า เจ้าเห็นบ่ เกิดอยู่ในต้น ซ่อนอยู่ในต้น ข่อยสิเอาอันนี้ให้เบิ่งเด้อ เนี่ย มันเกิดจังซี่ นี่คือเห็ดโคนบ้านเฮาวะ คืออยู่เด้ ฮากมันยาว แต่เฮาบ่เอาเนาะ อันเนี้ยมันเหนียว ข่อยก็สิเลือกเอา เพราะว่ามีคนสั่งเก็บแล้วมึง มันเกิดอยู่ในกอนี่เนาะ ข่อยโงยให้มึงเนี่ย อันนี้ข่อยต้องโงยไว้ก่อน เพราะว่ามันหลายหลาย ตอเดียวนี่หลายหลาย ข่อยเก็บไว้ก่อน เก็บให้แล้วเด้อค่ะ อันนี้จะเอาไปส่งพี่สาวเขา เขาสั่งเก็บ เขาสั่งเก็บซั่นเด้ อันใดขาดปัวๆ ข่อยสิเลี้ยงไว้ให้ เห็นบ่ท่านผู้ชม วันนี้ข่อยตั้งกล้องเด้อ อันนี้บ่หาย มาฝั่งนี้ เพีย เห็นบ่ งามงาม นี่ ออกมาแบบจังซี้ เห็ดอันนี้เด้อ เขาสิมีขายอยู่ในห้าง อยู่ในห้าง อยู่ไอ้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย อันตัวเนี่ย ตัวเดียวกัน อยู่ในห้างประเทศญี่ปุ่นเขาก็สิขายแบบจังซี้ ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเพาะเอาเด้ เพิ่นเพาะเอา ขายอยู่ในญี่ปุ่นน่ะ เพาะเอาเป็นเห็ดชนิดเดียวกัน เนี่ย อันเนี้ย เพราะว่าข่อย